สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมนะครับปลั๊ก AB Premium Motor นะครับ วันนี้ผมนำเจ้า Mercedes-Benz CLA 250 นะครับ AMG Package จากโรงงานนะครับ เราเปิดราคาไปเลย 1,290,000 บาทเท่านั้นนะครับ ตัวรถปี 2016 นะ ใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกับเจ้า CLA ตัวนี้กัน ไป เริ่มจากด้านหน้าของเจ้า CLA นะครับ เห็นกันอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น CLA 250 สีบรอนซ์เทานะครับ ก็มีเสน่ห์มากนะ ดูแล้วสะอาดตามากๆ อารมณ์ผู้ใหญ่มาเลยนะครับโคมไฟหน้าของเขานะครับ ไฟหน้าเป็นระบบแบบไบซีนอนนะครับจาก Mercedes-Benz นะครับ แล้วก็มีลูกเล่นของเขาไม่ว่าจะเป็นขอบคิ้วโครเมียมต่างๆเนี่ยก็เสริมให้ตัวนี้ดูสปอร์ตแล้วก็ดูพรีเมียมหรูหราไปในตัวเลยนะครับ ไฟ Daytime Running Light นะครับ เวลาเราสตาร์ทเครื่องตอนกลางวันเนี่ยไฟ Daytime ก็จะมีขีดอยู่ด้านบนนี้นะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะ กันชนหน้านะครับสไตล์ AMG จะมีรังผึ้งนะครับ 3 ตำแหน่งนะครับ ตรงกลางแล้วก็ซ้ายขวา มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า ด้านล่างของไฟหน้าจะมีระบบปัดน้ำฝนให้ด้วยนะครับ ก็ใช้งานได้ครบครันเลยนะครับ ตัวกระจังหน้าใหม่แล้วนะครับ เป็นแบบ Diamond Grille นะครับ ก็จะเป็นกระจังหน้าที่มีลักษณะแบบโครเมียมแบบนี้นะครับ ไม่มีรอยแตกหักใดๆทั้งสิ้นนะครับ โลโก้ Mercedes-Benz ฝังไว้ตรงกลางแบบนี้นะครับ ดาวจมนะครับ ฝังไว้ตรงหน้ากระโปรงหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านข้างของตัวรถกันบ้างนะฮะ ก็จะมาพร้อมกับล้อแม็ก AMG นะครับ ขอบ 18 นะครับ สเปคยาง 22545 R18 เท่ากันทั้งหน้าและหลังนะ คันนี้รัดด้วยยาง Michelin Pilot Sport นะครับ ปี 2020 คือใครได้ไปหมดห่วงเรื่องยางไปแล้ว 1 เรื่องไม่ต้องเปลี่ยนเลยสามารถใช้งานได้ต่อยาวๆนะครับอ่ะมาถึงตัวของกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ ก็เป็นแบบ LED เรียบร้อยนะครับ ตัวไฟเลี้ยวฝังอยู่ในตัวกระจกเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถสั่งงานทำงานได้ปกตินะ คิ้วโครเมียมนะครับ ตรงขอบกระจกนะครับ ไม่แตกไม่หักไม่ลอกไม่ร่อนนะครับ โอเคอยู่สภาพ 90% เลยนะฮะ มาดูด้านท้ายของเจ้า CLA 250 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ Mercedes นะครับ สัญลักษณ์ CLA 250 อยู่ครบนะฮะ ไฟท้ายนะครับใสนะครับสวยนะครับ ไม่ขุ่นมัว น้ำไม่เข้านะครับ ใช้งานได้ปกติเป็นแบบ LED เรียบร้อยนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยสวยมากๆนะครับ กันชนท้ายของเขานะครับ ก็เป็นรูปแบบของ Mercedes-Benz AMG เลย ปลายท่อนะครับออก 2 ฝั่งเลยนะครับ เป็นปลายท่อแบบโครเมียมนะครับ แต่ท่อของเขาจริงๆเนี่ยเป็นท่อกลมๆแบบนี้นะ แต่มีปลายท่อ ซึ่งทำให้ดู อิ่มแล้วก็ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ในส่วนของฝาท้ายช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ ก็มือจับนะครับใช้งานได้ปกติไม่เหนียวไม่เปรอะใดๆทั้งสิ้น มีกล้องหลังมาให้เรียบร้อยนะครับ เราใส่เกียร์ถอยหลังตรงกล้องเนี่ยจะเปิดปิดได้อัตโนมัตินะครับ ช่องใส่สัมภาระด้านหลังนะครับ ก็สามารถใส่สัมภาระได้จำนวนกระเป๋าโดยสารใบใหญ่ยัดใส่ได้ เปิดมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น First Aid Kit นะครับ ชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้น มีอยู่ครบเลยไม่ได้ออกมาใช้งานเลยนะ ตัวนี้ไม่มีล้ออะไหล่และยางอะไหล่มาให้นะ เพราะว่าออกป้ายแดงมาพร้อมกับยางรันแฟตนะครับ ก็เป็นปกติเขาทั่วไปนะครับของรถยุโรปหรือรถสมัยใหม่ เดี๋ยวนี้ไม่มียางอะไหล่มาให้แล้วนะครับ ก็ ตรงด้านลึกของผมที่ผมดูนะ สามารถเปิดนะครับจากคนนั่งหลังเนี่ยมาล้วงเอาของในฝาท้ายได้ก็ สะดวกสบายนะครับ แล้วก็มี ความอเนกประสงค์ไปในตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในครับว่ามีความน่าสนใจขนาดไหน แล้วก็ความสวยงามลักษณะของเขาเป็นแบบไหน ตามไปดูเลยครับ เข้ามาถึงทางด้านในของตัวรถเจ้า CLA 250 นะครับเริ่มตั้งแต่แผงประตูนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของปรับไฟฟ้าเรียบร้อย พร้อม memory 3 ตำแหน่งด้วยกันสัญลักษณ์ไม่ลอกไม่ล่อนนะ ต่อเนื่องนะครับมาที่เจ้าพวงมาลัยนะครับ มีfeeling ความสปอร์ตอยู่ในตัวนะ เป็นสีดำหนังนะครับ แล้วก็เดินด้ายด้วยสีแดงนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบตูดตัดเรียบร้อย ก็บ่งบอกถึงอารมณ์สปอร์ตมากๆ แล้วก็ตัวพวงมาลัยแบบ multifunction เรียบร้อยนะครับ ด้านขวาสามารถนะครับเชื่อมบลูทูธได้หมดนะครับ ด้านซ้ายก็เป็นคำสั่งจากหน้าจอ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับไฟออโต้นะครับ เราเปิดปิดอัตโนมัติได้เองเลย เกียร์ของเขาก็อยู่ที่คอพวงมาลัยตรงนี้นะครับ เป็นลักษณะรูปแบบใหม่ๆ และของ Mercedes-Benz ก้านไฟเลี้ยว ก้าน Cruise Control อยู่ครบหมดทุกอย่าง คันนี้นะครับพวงมาลัยนะครับ ไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้านะ เป็นแบบใช้มือนะครับ สามารถปลดสลักตรงนี้เข้าออกได้ขึ้นลงได้นะครับ4ทิศทาง ได้ตำแหน่งแล้วก็ กดล็อกแค่นี้เอง Mileage ณปัจจุบันนะครับที่ผมรีวิวอยู่ตรงนี้นะครับ วิ่งไปที่ 79,373 กิโลเมตรนะครับ ก็สมน้ำสมเนื้อรถมือเดียวเท่านั้นนะครับ รถปี 2016 ตอนนี้ปี 2021 5 ปีวิ่ง 79,000 เองนะครับ แสดงว่าลูกค้าใช้งานค่อนข้างที่จะไม่ได้หนักหน่วงนะครับ และตัวเบาะของเขานะครับ ก็เป็นเบาะหนังแท้สลับผ้านะครับ เดินด้ายแดงนะครับ ตรงปีกเบาะต่างๆนะครับ เป็นหนังแท้เรียบร้อยนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของผ้านะครับ ใครชอบใครไม่ชอบก็ดูเอานะครับ จอกลางของเขานะครับ เป็นจอจาก Mercedes-Benz เลยก็เป็นจอมัลติมีเดียสามารถเล่นได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น FM AM นะครับ CD วิทยุต่างๆนะครับ รวมถึง Bluetooth นะครับ เชื่อมต่อได้หมดเรียบร้อยนะครับ ช่องแอร์นะครับ จุใจเลยทีเดียวช่องแอร์ของเขามีถึง 5 ช่องด้านหน้านะครับ ด้านขวาด้านซ้ายอย่างละ 1 และตรงกลางถึง 3 ช่องเลย ก็รับรองว่าเย็นสบายแน่ๆนะครับ ถัดลงมานะครับเป็นส่วนของ เปิดปิดหน้าจอวิทยุต่างๆนะครับ ตัวเลขนะครับในการโทรศัพท์นู่นนี่นั่นมาครบนะครับ ไม่ลอกไม่ล่อนเลย แล้วก็จะมีในส่วนของโหมดการขับขี่นะครับ Dynamics Select นะครับ เราเลือกการขับขี่ได้ไม่ว่าจะเป็น Comfort Sport หรือ Eco และ Individual เนี่ยสามารถปรับได้ตามพฤติกรรมของลูกค้าเลย ใครอยากจะปรับพวงมาลัยแบบสปอร์ตนะครับ อยากจะปรับเครื่องยนต์แบบ Eco ตรงนี้จัดการได้หมด ตรงนี้ทีเด็ดนิดนึงนะครับว่า ห้องโดยสารมีขนาดไม่ได้ใหญ่โตมากนะสำหรับเจ้า CLA แต่ว่าแอร์ของเขาเนี่ยก็ให้มาแบบ Dual Climate แล้วนะครับ แยกอิสระซ้ายขวาเลย สามารถคำสั่งหมุนเอาซ้ายขวาร้อนหนาวยังไงแยกกันได้โซนทางขวาโซนทางซ้ายนะครับ อันนี้เป็นออปชันที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตรงกลางเป็นส่วนของการใส่ของต่างๆนะครับ แล้วก็ที่วางแก้วได้ 2 ใบนะครับ แล้วก็มีปุ่ม command ตรงนี้นะครับ ใช้ในการเลื่อนนะครับหน้าจอต่างๆนะครับ ก็จะมีออปชันมากมายให้ลองเล่นกันนะครับ ตรงเก๊ะกลางตรงนี้นะครับ ตรงเท้าแขนนะครับ ถ้าเราอยากจะสบายหน่อยนะครับ ใช้ระยะในการเดินทางยาวหน่อยก็สามารถเลื่อนมาได้นะ วางแขนได้ยาวขึ้นนะครับ หรือว่าจะเปิดมาปุ๊บก็จะเจอกับที่ใส่ของกระจุกกระจิกนู่นนี่นั่น สามารถใส่ของได้ระดับหนึ่งนะครับ มือถือกระเป๋าตังค์ยัดลงไปได้นะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับ ตรงด้านบนตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟอ่านหนังสือนะครับ แล้วก็ คำสั่งเปิดปิดหลังคาแก้วของเขานะครับ ใช้งานได้หมดเรียบร้อยหมดทุกอย่าง ออปชันตรงนี้นะครับ ถือว่ามีความน่าสนใจมากนะ ตัวหลังคาแก้วด้วยราคาที่ไม่ได้แรงมากนะครับ ได้หลังคาแก้วด้วยนะครับ ก็เพิ่มอรรถรสในการขับขี่นะครับ เพิ่มบรรยากาศดีๆนะครับ กับครอบครัวกับแฟนเรานะครับ ให้มีความสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ ดูหรูหรานะครับมากยิ่งขึ้นในคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของตัวรถนะครับว่ามีความสะดวกสบายมากขนาดไหน แต่บอกไว้ก่อนว่า CLA นะครับรถไม่ได้ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นถ้าคนตัวใหญ่อาจจะลำบากสักนิดนึง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ เมื่อมาถึงด้านหลังแล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกนะครับ คันนี้นะครับ ด้านหลังอาจจะนั่งไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่นะ ไประยะทางใกล้ๆเนี่ยโอเค แต่ถ้าไประยะทางไกลข้างหลังนั่ง 3 คนอึดอัดแน่นอนนะครับ ก็มาพร้อมกับช่องแอร์ก็สามารถเบาแรงเพิ่มระดับได้นะของตัวพัดลมตัว Headroom รู้สึกจะติดสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าลักษณะการดีไซน์ของ CLA เนี่ยอารมณ์สปอร์ตมาเต็มนะครับ เพราะฉะนั้นหลังคาของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความลาดนะครับ ก็จะทำให้ Headroom ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะติดแล้วนะครับ แต่ Legroom นะครับพอสมควรนะครับ ก็ประมาณสักครึ่งกำปั้นนะครับ ก็ขยับได้นิดๆหน่อยๆ ตรงนี้ในส่วนของที่เท้าแขนนะครับ มาพร้อมกับที่วางแก้วนะครับ2ใบ แล้วก็อย่างที่ผมบอกเมื่อเปิดที่เท้าแขนมาแล้วนะครับ เราสามารถใช้มือล้วงไปได้เลยนะครับ หยิบของ ต่างๆจากด้านท้ายรถจากตรงนี้นะครับก็สะดวกสบายนะครับก็พอที่จะ ใช้งานไม่ว่าจะในเมืองนอกเมืองเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับว่าเครื่องยนต์นะครับเป็นยังไงนะครับรูปแบบเป็นยังไงนะครับแล้วก็ความสะอาดสะอ้านของเขาเป็นแบบไหนตามไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้า CLA 250 คันนี้ดูนะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซี 4 สูบนะครับก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะน้ำมันล้วนเลยนะครับก็เรารับประกันเรื่องโครงสร้างอยู่แล้วนะครับรถสวยแน่นอนไม่ว่าจะเป็นคันบนคันล่างนะครับรอยดอทเม็ดอาร์คต่างๆนะครับเดิมโรงงานนะครับฝากระโปรงไม่มีแกะเลยนะครับหัวน็อตต่างๆไม่มีรอยไขนะสติกเกอร์จากโรงงานมาครบเลยระบบของเหลวต่างๆนะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับแสดงว่ารถคันนี้เนี่ยได้รับการดูแลรักษาจากเจ้าของเก่ามาดีพอสมควรนะครับแผ่นกันความร้อนอยู่ในทิศทางตำแหน่งเดิมของเขาเลยไม่มีรอยฉีกขาดนะครับไม่มีสภาพที่บ่งบอกว่ามันแย่เลยนะครับใหม่มากๆแล้วก็รถของเรารับประกันเรื่องชนหนักพลิกคว่ำอยู่แล้วนะครับจมน้ำก็ไม่มีนะเรารับประกันลงในสัญญาให้เรียบร้อยนะครับก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจนะครับเจ้า Mercedes-Benz CLA 250 นะครับรถปี 2016 นะครับมือเดียววิ่ง 70,000 กว่าโลนะครับราคาเราเปิดไว้ที่ 1,290,000 บาทนะครับ 1,290,000 บาทนะครับผ่อนชำระง่ายๆดาวขั้นต่ำ 10% นะครับเริ่มต้นชำระ 48 งวดอยู่ที่ 26,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับใครที่สนใจโทรเข้ามาเลยนะครับ 095 000 5555 ย้ำอีกครั้งนะครับ 095 000 5555 และทางหน้าเพจของเราแฟนเพจของเรา AB Premium Motor นะครับหรือตอนนี้เริ่มจะบุกตลาดออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะครับช่องทางทาง YouTube ของเรา AB Premium Motor ก็จะมีรถนำเสนอผ่านช่องทางทาง YouTube เผื่อเพื่อนๆคนใดนะครับไม่สนใจสะดวกมาดูรถที่หน้าเต็นท์ของเราก็สามารถติดตามของเราได้ทางช่องทางทาง YouTube นะครับก็มีอะไรติดต่อเข้ามาเลยมาไม่ถูกยังไงของเราตั้งอยู่ถนนเส้นกาญจนาภิเษกนะครับฝั่งเดียวกับสมาคมชาวปากใต้อยู่ใกล้ๆกับวงแหวนตลิ่งชันแค่นี้เองนะครับก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจเจ้า CLA 250 คันนี้พลาดไม่ได้เลยสำหรับสาวกที่ชอบสีเทาสว่างนะครับดูเป็นผู้ใหญ่แบบนี้น่าซื้อน่าขับน่ารักษามากๆวันนี้ผมปลั๊ก AB Premium ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับคันต่อไป ลองดูว่าผมจะเอาคันไหนมานำเสนอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.